โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox ไฟ miniprojector LED Y6 กันนะครับ เนื่องจากว่าผมอยากทดลองว่าไอ้ miniprojector เนี่ยมันจะสามารถส่องผ่านไฟหน้าที่เป็นเลนกระจกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมา unbox เจ้านี่กันเลยของเพิ่งมาถึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้อง unbox อันนี้เป็นหลอดไฟขั้ว H4 นะครับ H4 เดี๋ยวผมขอหาคัตเตอร์แป๊บหนึ่งโอเค เจอคัตเตอร์แล้ว วันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกันเลยนะฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ นี่เลยชุดนะครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วเขาซีลให้อย่างดีพอดีผมเอาไปล้าง กลัวโควิดนะฮะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะก็เดี๋ยวเรามา unbox เลยดีกว่า นี่นะครับเป็น LED Y6 เนาะแสงขาวนะครับผม นี่นะครับ Fast Start Easy Installation Low Power High Brightness นะครับ 90 วัตต์นะครับผมในตัวนี้ Cut off คมไหมไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่นะครับ แกะก่อนเลย จริงๆใช้เล็บแกะก็ได้แหละแต่ว่าถือคัตเตอร์แล้วครับขอแกะแบบนี้เลยดีกว่าสำหรับเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีฝนเพิ่งหยุดแกะออกมากล่องก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมเอาไปเดี๋ยวเช็ดโต๊ะก่อน miniprojector LED lens นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู unbox กัน มุมสูงเนาะเดี๋ยวผมลองปรับกล้องดูก่อนเลยครับ นี่เราเปิดกล่องกันแล้ว ด้านในที่จะมีให้มามีถุงมือหนึ่งข้างเอาไว้จับ แล้วก็มีตัว LED นี่นะครับอยู่ใน MiniProjector แบบนี้เดี๋ยวมันติด วิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูผมติดตั้งไงเนาะนี่นะครับรูปแบบให้ดีอย่ามืออย่าไปโดนเลนส์มันนะครับ มี cut off ลองดูดีๆจะเห็นน่าจะเห็น cut off อยู่แกะออกมาเลยเนี่ยมี cut off นะครับผม ไม่แยงตาแน่นอน มีพัดลม แล้วก็มีตัว LED starter หรือไม่ก็ตัว CAN bus มันนี่แหละผมไม่แน่ใจ ตัวนี้นะครับพัดลมสามารถหมุนแกะได้เนาะเดี๋ยวผม ลองไปที่ part ติดตั้งเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปรอดู part ติดตั้งกันคืนนี้ นะครับผม สำหรับท่านใดที่ซื้อ มาแล้วเนาะพอดีผมไปเจอมา เราสามารถปรับ องศาไฟซ้ายขวาได้ตรงนี้ สมมุติโปรเจคเตอร์เป็นระดับนี้เนาะแล้วมันเอียงนี้เราสามารถคลายน็อตแล้วก็บิดได้ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับไฟสูงนะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละส่วนตัวพัดลมเนี่ยเวลาใส่เนี่ยให้แนะนำให้หมุนออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้เนาะ แต่จริงๆไม่ต้องเอาออกก็ได้แหละแต่ว่าเราต้องพยายามใส่แล้วกัน พร้อมแล้วก็ไปดูตอนติดตั้งได้เลย
เอาละเดี๋ยวเราเอาเจ้า LED Y6 ไปติดตั้งกันดีกว่า
ติดตั้งไม่ยากแค่ถอดอันนี้ออกก่อนดึงอันนี้มาวางลงไว้ก่อน หมุนหมุนออกก็ติดตั้งได้ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟเลยดีกว่าครับตอนนี้ ติดตั้งไปแล้วข้างหนึ่ง อันนี้ข้างนี้อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแสงกัน เพราะว่าเรากำลังทดสอบเรื่อง ถ้าคัตออฟ มันจะหายไหมถ้ามาอยู่ใน โคมแบบนี้แต่จริงๆมันก็ หายไปหน่อยนึง ถ้าเทียบกับอีกอันหนึ่งที่มันเป็น ตัวนี้นะเห็นไหมคัตออฟตรงกิ๊บเลย คัตออฟตรงตรง นอกจากการติดตั้งไฟข้างนี้เราต้องถอดขั้วแบตก่อนนะไม่งั้นมันเราใส่เข้าไม่ได้ รอสักครู่
ก็เนื่องจากว่าไฟข้างนี้มันติดแบตเตอรี่เราก็เลยต้องถอดออกก่อน เอาแบตเตอรี่ออกหนักมาก แล้วก็แบบตอนนี้มันก็ต้อง ค่อยๆหามุมเอาใส่กลับแถมก็ต้องตั้งไฟหน้าใหม่ด้วยเพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้มันจะไปแยงตาชาวบ้านเขาถ้าไม่ได้ตั้ง สำหรับคนที่ใส่ LED ตั้งไฟหน้าเถอะครับจะได้ไม่แสบตาคนอื่น
ภารกิจสำเร็จนะครับ เพราะว่า คัตออฟ ยังมีอยู่ ความเป็นโปรเจคเตอร์ยังคมอยู่นะฮะแต่ว่า
ต้องการความคมผมแนะนำให้ไปใส่โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์เขายังมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่า นี่ครับ แสงยังมีอยู่แสงยังไม่หาย ไม่ปกติเลย นี่แหละ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ สุดยอด
เดี๋ยวผมจะเอารถอีกคันนึงมาเปรียบเทียบเพราะว่าอีกคันนี้ใส่ Y6 เหมือนกัน ว่า cut off มันจะต่างกันแค่ไหน ที่ต้องเอามาเปรียบเทียบเพราะว่ารถคันนี้เป็นไฟเลนแบบกระจก ส่วนอีกคันหนึ่งมันเป็นมัลติรีเฟล็กเตอร์ ซึ่งมันจะส่องออกมาได้ดีกว่าที่เป็นเลนกระจก
โปรเจคเตอร์ที่ผ่านเลนส์ปกติ มันจะเห็นเป็น cut off นี้ มันจะมีเส้น cut off อยู่ แต่ว่าของเรามันเป็นเส้นตรงบึ้ดนี่แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือว่าโอเค ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนแสงจากภายนอกรถนะครับ อันนี้เลย คมดีไม่มีปัญหาอะไร สว่างดีครับ
ถ้าพูดถึงในความเห็นผมเนี่ย ผมแนะนำให้ไปใส่โปรเจคเตอร์ที่เป็นเลนส์ใหญ่ๆดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีbudget เยอะเนี่ย ไฟ MiniProjector ตอบโจทย์อยู่ครับ เพราะว่ามันให้ทุกอย่างเหมือนโปรเจคเตอร์ แต่ว่ามันอาจจะ drop ความคมชัดอะไรต่างๆ ที่ไม่เหมือนโปรเจคเตอร์ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ ซึ่งถ้าอยากจะซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ